สบายดีสบายดีพ so ี่น้องเอฟซีทางฟังไทยและฟังลาพี่น้องสบายดีวันจุกทุกคนนักพี่น้องพบกับซองอ่อนอีกแล้วมาในยามสาวๆพี่น้องนะอันนี้ก็ะชื้นหนาสดเนาะถ้ากระซวยหนาแปลงฟันมาแต่ถ้าเราอาบน้ำอาบน้ำไว้เตียงๆไปไกลมันนี่ก็เป็นวันหยุดนะพี่น้องโอ้ยนี่อากาศหนาวพี่น้องมันนี่ก็อากาศเย็นๆแล้วก็ขึ้มๆแบบขึ้มๆเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้แบบพ้นอยากฟอยๆออ่อนว่ะ พุ่นอยา่ก้อยฟ้อนเงียบๆๆๆจี่พี่น้องทั้งนี้เพรสาวยิงกระล่อมออกมาสวัสดีอชีสวยถือท้องมืออ่ะไปย่องเลยเฮือดหายไม่เหรอพี่น้องวันนี้จะมาผ่ามาเบิ่งบรรยากาศยามยบเศร้านะพี่น้องบรรยากาศยามยบเศร้าดีดีพี่น้องปั๊ดพี่น้องบรรยากาศ เมย์เนาะกำลังเกลือกไกรอยู่รังบ้านยังมึดขึ้งเนี่ยพี่น้องอันนี้คือฮกมุ่งใช่พี่น้องฮกมุ่งเสาฮกมุ่งเสาแล้วแต่ว่ามันยังอึมคืมเมื่อคืนนี่ก็ฝนฟอยพี่น้องฝนหยิบเงียบๆอยู่บ่มีหญ้าฝนกับฝนตกนะพี่น้องเนาะอันนาก็ไกลเพิ่งเงาจะไปหาหดพลักนะจ๊ะมันี้พาเอฟซีมาเบิ่งบรรยากาศยามเสาอยู่ในหมู่บ้านนั่นเองเนาะ ເບິ່ງລົດເບິ່ງຍົນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງຢູ່ໃນເມືອງມາເບິ່ງບັນຍາກາດຍາມເຊົ້ານີ້ເຂດນອກແນ່ກໍຊິໄດ້ຍິນສຽງໄກ່ສຽງກາສຽງງົວຢູ່ຊິອັນແຈ້ງເຄືອນີ້ກໍินໄດ້ຍິນສຽງປະກາດພີ່ນ້ອງປາກກະເລີອ່ອນອືນຢູ່ພີ່ນ້ອງເປືອອັນເຮືອນຕິກາເຮືອນພໍ່ໃຫຍ່ພວກນັ້ນກໍເຮືອັນນກກ່ນອ້ນບ Nè bọn tôi nên nói này biết không Mình cảm như cả kiếm cứu lời Nè lời thật là tươi trong dài Có bảo à, phần chếp nằm họ lụa phần đấy vì nó hả mơ Mình cứ nhìn hào thẻ thẻ nó ơi Phần hào đấy trong dài phần anh hình ảnh ảnh เลี้ยงมาก็เลาะแต่นี้แล้วพี่น้องแต่ละโตเลี้ยงบ่เคยเลบางเก็ต้นบางโตก็โซพี่น้องเอ้ยอันนี้มัเลาะแต่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นถกหยิบด้พี่น้องเพิ่นมีแหยิบเพิ่นไปยอกมาแต่ละตอนยังน้อยแล้วเปก็อันกับน้ําบักจับนะพี่น้องเขจะออกบัวเด้กได้หยิบก็ได้ปลัวเพิ่นะหอมล่ไเกปยังเลาะ ไปแล้วไปหนัานากไอเหือนไม่ยีเหลืองอุ้ยมึงเนี่ยในกอดมีดนะพี่น้องคุค้นนมๆเนาะเพิ่นฮดพักเพิ่นดได้อ่อนนะฮดบ่ทันมีเนาะฮุ้ดแล้ว

Dập. xuân phát này phải không? lát xe không sao điểm gì để kìm Anh có cố cả thím kìm bớt bì, bông đấy là bông, đế là bông này Xuân phát Bye, ma.

่ายองย่องอะจำว่าแมลีพี่น้องขึ้นว่านี่กับใสชวนนี่แหละอาพี่ขออางขออ่าเขาคนบ่อยอ่างอาบน้ำกันนั่นนี่แหละอ้าวตอนี่ใ่ใครที่ผูเอมีกเ้ยมีบ่เมนี่โอ้ยมนขึ้นนี่เฮาเฮาเนีย

บานเ<า>ด้เป็นเมยเออนมยอบามาันเตะวะกิจกรรมนยัยานสาเวลาหลังจากเข็ดเบียกแล้วกันนั่ยยนนี่เลยพี่น้อฮะยังเลาะยังขาวน้ำนางซุปเลอ <laughs> าอๆนันพี่น้อ

เอ๊ะต oh, ึงอาไเอมมเอาแบบไล่ๆก uh, ่อนต่ออู้ลอยถอยห้งเลยเมนี่เสนอคำว่าลอยถอยแปลว่าไม่ได้เรื่องอ้าสะออนเาษาดอวานไปอย่างเงีเ้าเ้ยอ้ไรเอาไหมเอาม

โอ้เต้เป็เบี้ยวแทะเต้เปนเบียวนะเต้เป็นเบี้ยนะไปไปสวัสดี เออช่อิงอ่ะไปกายแล้วกายแล้วกลายแล้วเอ้าเกิดพีอะตัวหัวแห้งเลยเต๊จะเกิดพีอะ ก็พ้นทิ่โต๊ะพี่น้องเด็ดทองฟ้านยวันาไ้องโปรพ้นไปโปอยไปโปรยกูนนยม,มากระทิ้นเตมาเอ้าพัดพี่น้องอู๋อู๋อู๋อไม่ต่ส้วนพักอันนี้ส้วนพักเนี่ยสวนนี่ข้องหลักอ่ะเดี๋ยวพี่น้อง กบ,บูเกตเองนนี่อันนี้กระส้วนพักสะดียมนี่ไปเห็นกระส้วนพักอ่อนบรรยากาศอันนี้คือในกลุ่ม,มเมาบริพาศรอบานบริพาศลอบานมันก็เพื่อสีนนี้คือสีเฮิร์งได้พี่น้องนี่นมัอนี่พ่นคือพ่นสีตกมีเงียบไปใส่บาดนะได้ปะเนี่ยอะไปน้ำเมลนะลงวัดใส่บาดพนะี่น้อง ได <orman pulse S 1> <Art> ้บอกม่าจอเป็ดนะใส่บาทงามสาวก็สิเป็นนี่นะพี่น้องเด้ค่นั้นก็ต่อไถ้าใส่บาทดีกันนองพี่น้องเพ่นก็ออกมาบินทับบาทหลาย่าดึพีด้อเดวกคดีนึ่ง đi ăn ở nhà thì vợ đi lại kim ngọn đây là đấy. Om namo Bhagavate Vasudevaya Om namo Bhagavate Vasudevaya Om namo Bhagavate Vasudevaya Om namo ลองจับอะลองจับอ่าบึงมีหน่อยไปใส่บาตเนาะบั่น้กะมาบึงสวนแต่ฮดฮดน้ำแล้วเลยพี่น้องฮดแล้วแต่ว่าชิมาหายบึงผักแล้วพี่น้องเนาะพี่น้องจะสะออนมาเอามาอ่างพี่น้องก่อนพี่น้องงามงามพี่น้อพี่น้องสวนผักไงเลอะไงเลอะนี่ผักสลัดนี่เราจะได้กินละ ห่ามเลยน้องเนี่ยสวนพักมันย็นหน่อยปิดถ่ายด้วยผ้าว่าเปิง่งสวนพักเนาะอ,อันนคนบ่งอีกแล้วเนี่ยอันนี้เป็นปักกาดส่อมเย้พี่น้องผักซีอันนี้คือหอมปลอม นีห่หอมปอบหอมน้อยหรือว่าหอมหน้อยนะพี่น้องอันนี้เพิ่นบงป่ะบงพักพักน้ำหอมน้ำลองสลักขีดมีออนกะฝากไว้ทันนี้นอกมันกกนี่กะอ่าเห็นบรรยากาศมันดีๆนะพี่น้องอันบรรยากาศดีก็เลยพาเอสซีอ่าเลาะเบึงเนาะ เราเบ่งบรรยากาศยามเสาวกิจกรรมในยามเสาวนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากวาสนาถามมากกับเรื่อเด้อกกไลค์ก็แชร์กับกำลังใจในเด้อพี่น้องเพื่อมีกำลังใจกคลิปต,ต่อไปนะพี่น,อนออ้องเนาะอุ้ยศพบอยบอยมีซีโซกวันหนาสุดเลยเด้อพี่น้องว่ากันมาคลิปหนาเด้อพี่น้องบ๊ายบายถ่ายด้วยสวนพักอันงดงามของเมย์น้อยปอสานพีดจ๊ะนี่จนบปรากฏ Bye do Bye bye. bye, -bye.